เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ
รีวิวค่าพลัง Gyokeres Phenomenal Finishing นะครับถ้าว่าตารวม booster เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แต่ว่ารำตัน หนึ่งร้อยสี่ ได้นะครับ ค่าพลังที่เป็นจุดเด่นนะจะเป็นในเรื่องของการทำเกมรุก speed โต้นะ balance แต่แต่ว่า balance ไม่เยอะเนี่ยความเร็วดียิงแรงนะครับ แล้วก็นี่ดูอากาศยานนะ โอ้โห แข็งเป๊กอะเก้าสิบเอ็ด นะครับเลี้ยงบอลคอมอก็ดีแต่ว่าจ่ายบอลอะไม่ดีส่วนจบสกอร์คมกริบเลยนะฮะ นี่ผมลองเปรียบเทียบกับร่างการ์ดเขียวดูบ้างนะครับร่างการ์ดเขียวอะเลี้ยงบอลดีกว่านะจ่ายบอลดีกว่า แต่ว่าร่างอันนี้ก็จะจบสกอร์คมกว่าเยอะนะครับแล้วก็ดูนี่นะครับสภาพร่างกายก็ดีกว่าเยอะนะครับก็ภาพรวมผมว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว overall มันต่างกันเยอะด้วยเราเปรียบเทียบกับระดับ meta อย่างลุงลุมให้ดูนะลุมเนี่ยเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่านิดหน่อยนะครับจ่ายบอลดีกว่านะฮะแต่ว่าจบสกอร์ยุ Gyokeres เนี่ยคมกว่าลุมอีกนะแล้วก็ถ้าเป็นสภาพร่างกายนะ Gyokeres แข็งแกร่งกว่าลุมเยอะนะครับยิงแรงกว่าแต่ว่าลุมเร็วกว่านะครับแล้วก็เนี่ยเร็วกว่า balance ดีกว่านะก็ภาพรวมผมก็ยังคิดว่าลุมอะยังไงก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีนะ สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Gyokeres นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป หนึ่งร้อยสี่เนี่ยโอ้ booster มีหลายอันนะจะ boost อากาศยานเนี่ยก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะ boost แบบเป็นสไตล์กองหน้าเลยจริงๆ boost shooting ก็ได้นะหรือจะ boost striker เนี่ยก็มาตรฐานนะก็เป็นกองหน้ามาตรฐาน boost striker ไงนะก็หนึ่งร้อยสี่และส่วนใน way การปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยเออปรับได้หลายสายนะปรับได้หลาย way เลยคือเขาเป็นตัว ร้อยสี่ แบบ ร้อยสี่ แบบเหมือนยืนพื้นนะครับจะปรับ way ไหนมันก็ส่วนใหญ่ร้อยสี่ทั้งนั้นเนาะแต่ว่าผมจะลด passing เนี่ยหนึ่งแต้มออกไป แล้วก็แนะนำให้ลด shooting หนึ่งแต้มนะความคมลดไป หนึ่ง แต้ม แต่ว่าเราเพิ่มเลี้ยงบอลเนี่ยนะครับความคมคมคมน้อยลง หนึ่ง อันนะแต่ว่าเลี้ยงบอลเนี่ยพลิ้วขึ้นเยอะเลยนะฮะแต่ว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะด้วยความที่ Gyokeres สูงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะหูเกือบร้อยเก้าสิบอยากจะให้แบบเปิดโหม่ง gaming ใช่ไหมฮะได้นะผมจะลองอัพเป็นสายเปิดโหม่งให้ดูแล้วกันผมจะลดอันนี้ลงไปนะครับแล้วก็ shooting ผมลดเหลือสัก แปด พอแล้วนะฮะแล้วก็ Dexterity ผมลดลง หนึ่ง แล้วก็เอาไปเพิ่มอากาศยานทั้งทั้งดุนเลยแบบนี้นะครับนี่ดูลูกโหม่งการกระโดดเป็นไงแข็งแกร่งขึ้นด้วยแข็งแกร่ง เก้าสิบหก โอ้โหตันกับกองหลังสบายๆนะครับใครเล่นสายเปิดโหม่งผมแนะนำว่าประมาณนี้ก็ได้นะสำหรับ Gyokeres ก็เป็นตัวน่าเก็บนะเป็นตัวที่ผมว่าเซอร์ไพรส์นะไม่คิดว่าจะมาเป็นร่าง Show Time ให้ได้เปิดนะแล้วก็ ร้อยสี่ ค่าพลังแบบไม่น่าเกลียดนะก็ใกล้เคียงกับพวก epic ในยุคปัจจุบันแหละนะเพราะ epic อยู่มา ร้อยห้า นะ Gyokeres สวยนะก็เป็นสไตล์แบบกองหน้าแบบ striker เลยนะฮะมีความเร็วสูงนะครับจบสกอร์คมนะเลี้ยงบอลก็ดีนะอากาศยานเนี่ยก็สุดยอดนะครับถ้าเกิดเล่นจริงผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เล่นได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะแต่ว่าก็อาจจะแบบอาจจะไม่ได้ถึงกับพลิ้วมากแต่โดยภาพรวมผมว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งที่ครบเครื่องนะที่โคตรชอบเลยคือความแข็งแกร่งอะโหเก้าสิบหก แบบจังหวะบังบอลนะจังหวะตันจังหวะเบียดเนี่ยผมว่าเพลินเลยอะ